สวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดี คลิปเดียวถึงวิดีโอ บาทนี้ครับเจ้าของสาเพิ่นมาบาทนี้ สวัสดีครับ FC ที่เคารพทุกท่าน สายหาอยู่หากิน วันนี้ตามติดไอ้หนุ่มชุมชนเฮาคือเก่าครับพี่น้อง นำทีมโดย
โอ้ย ผู้สาวอยากให้มันมุ่ง
พี่กิต้อง <laughs> แล้วก็เพียวไซ อะไรยนต์ ไอ้หนุ่มชุมชนเฮามาสอนครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สอนครับสอนมื้อนี้สอน ว้า โอ้ย เอ๊ะ ตามติดลงไปเลยครับ คือเว้ย โอ้ ปลาขาวน้อยเว้ย เต้นคือ เต้นคือ นี่ครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินพอดี
โอ้ย น้องกุ้งโอ้ย สอนกูข้ากูได้
ฮะ ละลาเฮา
ดูกูเถอะ
อย่าฟ้าวท้อ อย่าฟ้าวท้อ
ท้อเนี่ยแล้วหมด
สองผู้บ่าวเนี่ย ตามติดครับ ตามติด ไอ้หนุ่มชุมชน ไอ้หนุ่มบ้านๆ หาอยู่หากินครับพี่น้อง
ไงเนี่ย ไงเนี่ยวะ
เออ บ่มีก็ไปหนองบุรี เฮ้ย เต้นดงๆ อยู่ว่ะ เต้นอยู่ในแยงอยู่พี่น้อง ปลาขาว ขาวน้อย ตามติดชีวิตไอ้หนุ่มชุมชน เต้นโซ่ซื่อๆ บ่ นี่ เขาเอิ้นปลาหยังก่อนนี่
ปลาของ
ปลาคาบของนะครับ ปลาคาบของ มาคาบของเลยพี่น้อง โอ้ มีแก้วเนาะ
โอ้ย มีเขาแก้วมา
โอ้ อันตราย อันตราย
ตอนน้องเทิงว่ามันสิได้กุ้งอยู่ เพราะว่าอันนั้นมันใหญ่แล้วล่ะ ไป ไม่อ่ะ เอา เจ้าหูเอา เอา
เอาลงไปทางนั้นบ่น่ะ ขึ้นเทิงเลยบ่ มันจะมื่นนะนี่
ไปตามหน้าแล้ว แต่บ่ไปนี่มันมื่นเนี่ยนะ ขยะ
มันก็ขึ้นได้วะ เอา ตามติดไอ้หนุ่มเที่ยวไส้ไปเลย โอ้ เอาครับบาดนี้ เปลี่ยนแผนครับบาดนี้ สอนบาดนี้ มันมีขี้เหอะนะ
มีตาลหัวทาง
ยายวี เอาขี้เหอะลงหรือเปล่า ส่วนนี้ครับ จากห้วยประมาณ ขึ้นมาสาเลยครับบาด ทีมงานเฮา นี่ ได้แล้วมันลูกปลาค่อ ลูกปลาซ่อนครับพี่น้อง ปลาลูกคอก ตามลงไปดูใกล้ๆ เลยพี่น้องเอ้ย
หน้าที่การงานเพิ่น หน้าที่การงาน
ปลาลูกคอก พี่น้องเห็นบ่ครับ
โอ้
ปลาลูกคอก ปลาลูกคอก
มันอยู่ข้างนั้น
ตัวแดงๆ นี่
มันบ่ได้ มันมีบ่กุ้ง
มาแล้ว มาแล้ว ปลาลูกคอกครับพี่น้อง เลิกอยู่บ่
เลิก เลิก เลิก
ว้า เอ้า เหยียบปลา
น้องกุ้งเขาฟองโอ้ย
นี่ครับ หนองใหญ่เติบ เดี๋ยวเราไปดักทางพุ้นครับพี่น้อง เฮาสิถามเจ้าของสระ ยาย <laughs> ได้ยินอยู่บ่ <laughs> ได้ยินอยู่บ่ มิดอีหลีครับ หวงอยู่บ่ <laughs> ขี้ถี่อยู่บ่ ว่าซั่น <laughs> ว่าเจ้าของสระบ่ได้ยินครับพี่น้อง เราแม่ใหญ่เราบ่ได้ยินเลย <laughs> มิดอีหลี ถามจั่งใดก็บ่ปากครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานการสอน ปลาลูกคอกกระจุ้งกุ้ง ผู้บ่าวแนว หมานเว้ย ทีมงานผู้บ่าวแนว เอาถ่ายคลิปแบบ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ลงเข้าไป
<laughs> สำหรับ <laughs> ลาไปก่อนละ
ลงเข้าไป
ลาก่อน
ลังกับวันนี้ละ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
เอาว่า
สำหรับคลิปนี้
ค่าแรงในจังหน่อย
สวัสดีครับ